พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แหมอย่างนี้ค่อยใจ ใจชื้นหน่อยนะครับ วันนี้ถือเป็นวันสำคัญยิ่งนะครับผมจะเป็นวันที่ ปราศรัยครั้งสุดท้าย ก่อนโค้งโค้งสุดท้ายก่อนจะมีการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่นี้ นะครับ ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่รับฟังปราศรัยอยู่ในวันนี้ทั้งที่บางบ้านและก็ที่อยู่ที่นี่ ขอเสียงอีกครั้งได้ไหมครับ ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ ทุกนโยบาย ที่เราหาเสียงไว้ ผมขอสัญญาว่า เราจะทำให้สำเร็จ เอาไหมครับ เพราะผมเป็นบุคคลที่ไม่มีภาระใดๆ ไม่มีธุรกิจใดๆ ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงมีเพียงภารกิจเดียวที่จะเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตผม คือการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ประเทศไทยทุกท่านช่วยกันนะครับช่วยไหม ช่วยไหมครับ ตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมา ของการเป็นฝ่ายรัฐบาล ผมสามารถพูดคุยกับทุกคน รับฟังความคิดเห็นเห็นต่างได้จากทุกฝ่ายโดยไม่มีอคติใดๆ ดีไหมครับ ดีไหม ดีแน่นะ ตลอดชีวิตของผมมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศจากศัตรูพยันอันตราย ในรูปแบบต่างๆตั้งแต่ความมั่นคง ป้องกันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของเราทุกคนป้องกันไหมครับ วันนี้ผมได้เห็นแล้วนะครับว่า ประเทศของเรา ยังมีปัญหาอีกมาก โดยเฉพาะปัญหาความยากจน และปัญหาเรื่องปากท้อง ไปจนถึงการก้าวข้ามความขัดแย้งและการร่วงสถาบัน ซึ่ง การแทรกแซงทางการเมืองจากภายในและภายนอกประเทศ ผมและพรรคพลังประชารัฐมุ่งมั่นจะเอาชนะปัญหาของประชาชนในเรื่องเหล่านี้ให้ได้ เรารับรองไหมครับว่าเราจะไปด้วยกัน รับรองไหมครับ ไปด้วยกันนะครับ ทุกนโยบายที่ผมรับปากพี่น้องประชาชน ผมจะทำหน้าที่ เป็นนายกรัฐมนตรีผมจะทำเชื่อผมจะทำทันทีโดยที่จะให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นนะครับว่าผมทำได้ไหมครับ เชื่อมั่นไหมครับ ขอให้ทุกคน เชื่อมั่นในการในการที่พรรคพลังประชารัฐและผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐจะร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนทุกคนนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในตัวผมว่า ผมจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง รุ่งเรืองไหมครับ ผมและพรรคพลังประชารัฐทุกคนจะช่วยกันทำให้ประเทศนี้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ขอให้เลือกผม และพรรคพลังประชารัฐ ประเทศชาติจะไม่วุ่นวาย เศรษฐกิจจะเดินหน้า ค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเอาไหมครับ เพราะฉะนั้นเลือกพรรคพลังประชารัฐนะครับ เลือกไหม เลือกไหม เบอร์อะไร เบอร์ เบอร์ กาเบอร์ผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐของ กาเบอร์ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐของกรุงเทพมหานครและทุกเขตทั่วประเทศด้วยนะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหม ขอเสียงอีกนิดหนึ่งดังอีกนิด
เสียงมาเสียงมา
เราจะก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันนะครับเพราะว่าจะประเทศเรานั้นต้องถือว่า ถ้ามีความสงบแล้วความเจริญรุ่งเรืองจะมาสู่ประเทศของเราได้อย่างแน่นอนพรรคพลังประชารัฐและผู้บริหารทุกคนและผู้สมัครทุกคนในพรรคพลังประชารัฐ ยินดีที่จะทำเพื่อประชาชนนำความเจริญมาสู่ประเทศชาตินะครับขอให้ทุกคนก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันนะครับ